สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับสำหรับพี่ๆนักตกปลานะครับที่จะมาทดสอบอุปกรณ์เข้าคอร์สเรียนเรื่องของการ ดูเชื้อปลาในจังหวัดภูเก็ตนะครับต้องการรถรับส่งรถตู้ครับมาเป็นหมู่คณะหรือ พี่บางท่านที่มาภูเก็ตแล้วต้องการรถบริการที่จะ พาท่านไปจุดต่างๆที่ท่านต้องการใน1วันนะครับอย่างเช่นรถคันนี้นะเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ทีนึงนะครับ เป็นรถตู้นะครับ ที่รับส่งคนโดยสารทุกทีนะครับคนส่งโดยสารซึ่งตอนนี้ วันหนึ่ง 2,500 บาทนะครับต่อ1วันสามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมจากเจ้าของรถได้ทีนึงเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรเอาไว้เนาะ เผื่อว่าท่านมาเที่ยวช่วงวันพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ต้องการมาเที่ยวภูเก็ต ก็ทั้งคนขับรถด้วยเป็นไกด์แนะนำทางจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้ด้วยเนาะแต่สำหรับบางท่านที่จะมา เรื่องของการ train เรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการทดสอบเรืออ่านเชื้อปลาอ่านเรื่องของน้ำอ่านเรื่องของลมต้องการรถบริการนะครับสามารถติดต่อได้เดี๋ยวผมจะส่งลงข้อมูลไว้เนาะ1วัน 2,500 บาทหรือจะให้เขาหาที่พักให้หรือท่านมีที่พักอยู่แล้วต้องการเขาไปส่งยังไงก็สามารถคุยตรงกับเจ้าของรถได้เนาะนี่ครับลักษณะรถภายในเนาะ เป็น VIP เลยครับผมในราคาโควิดนะครับ 2,500 บาทหรือท่านต้องการใช้หลายวันรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถอีกทีนึงเนาะขอฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ